สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็น้องตั้นก็ลุกขึ้นมาแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ ลุกขึ้นมาแต่เช้าเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้ก็ลุกเป็นแต่เช้าเป็นพิเศษเนาะค่ะเนาะ ก็ลุกขึ้นมาอันดับแรกก็มาค้างหม้อข้าวก่อนนะคะ ค้างหม้อข้าวเสร็จแล้วน้องตั้นก็สิค้างหม้อลวกเขียดนะคะ ลวกเขียดน้อยนะคะ ซื้อเขียดน้อยนำมา 100 บาทนะคะ น้องตั้นก็สิมาหมกใส่ผักหอมแซ่บๆ นะคะเนาะ คิดอยากกินเขียดน้อยนะคะเนาะ เอฟซีท่านใดเคยกินบ่น้อจ้า เขียดน้อยนะคะเนาะ เขียดน้อยใส่หยังแหน่ หมกเขียดน้อยเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกก็ต้องใส่ตองละค่ะ อย่าลืมใส่ตองเด้อจ้าเด้อ กะซั้นสิบ่แซ่บได๋เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ใส่หยังแหน่ อันนี้ก็มีข้าวเบือเนาะค่ะเนาะ ข้าวเบือแช่ไว้เรียบร้อย เฮาก็มาตำ แล้วก็ซอยตะไคร้ แล้วก็พริกเนาะค่ะ เฮาก็มาตำใส่กันเลยค่ะ ตำไปเรื่อยๆ ให้มันแหลกพู้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ตำให้แหลกเข้าที่ละเอียดแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ <coughs> น้องตั้นก็เตรียมผักนะคะ ผักก็เตรียมซอยไว้เรียบร้อยนะคะ มีผักหยังแหน่ ก็ผักหอมบั่ว ผักชี แล้วก็ผักนางตู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบตองน้องตั้นก็ล้างเช็ดทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยจ้า พร้อมที่สิหมกแล้วนะคะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็น้องตั้นจะพาเอฟซีมาหมกเขียดน้อยค่ะ แต่เช้าเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ ปกติก็บ่ตื่นแต่เช้าแต่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยมีเมนูพิเศษแหน่จักหน่อย เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิได้กินก็ยากอยู่เดะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผักก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ล้างไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะ บัดนี้น้องตั้นก็สิพาเอฟซีไปหมกเขียดน้อยกันเลยจ้า ใส่หยังแหน่ เครื่องปรุงใส่เขียดน้อยนะคะ ก็บ่มีหยังหลายจ้า ก็มีน้ำปูน้ำปลาคือเก่านี่ล่ะค่ะ ใส่ปลาร้าปลาแดกนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ส่วนเขียดน้อยเฮาก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะมาหมกกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ล้างเขียด ซาวเขียดใส่กะละมังก่อนนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ซาวเขียดใส่กะละมังก่อนนะคะเนาะ พอเราซาวเขียดเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตื่นแต่เช้ามากะจักเสียงไก่เสียงหยังเนาะค่ะเนาะ กับบ้านนอกเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่เฮือนเจ้าของเฮ็ดจั่งใดก็พออยู่ได้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ พอเราซาวเขียดน้อยเสร็จแล้ว เราก็ใส่หยังแหน่ ก็สิใส่เกลือนะคะเนาะ ใส่เกลือใส่ผงชูรสเนาะค่ะ ขาดบ่ได้คือผงชูรสเด้อจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเนาะ ซาวเขียดออกเสร็จแล้ว เราก็มาใส่ข้าวเบือกันเลยจ้า ข้าวเบือนี่ก็น้องตั้นก็ตำละเอียดเรียบร้อยนะคะเนาะ ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่พริกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็อย่าใส่หลายเด้อจ้าเด้อ ข้าวเบือใส่ส่ำใดจั่งสิพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเขียดเราหลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ก็อันนี้ก็น้องตั้นก็หมกก็ประมาณเขียดก็ประมาณครึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะ เขียดประมาณครึ่งกิโล เราก็ใส่ข้าวเบือประมาณกำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราก็ใส่น้ำนิดนึง พอให้ข้าวเบือแตกเนาะค่ะเนาะ เราคนเข้าไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ จนข้าวเบือแตกพู้นล่ะค่ะ เข้าเนื้อเข้าหนังดีแล้ว เราจั่งมาใส่เครื่องปรุงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน้าตาหมกเขียดน้อยเนาะ ก็สิเป็นขาซี้โกโดเกเดจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ น้องตั้นก็ขออนุญาตเว้าเสียงบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ อีสานสาวผู้ไทนี่ล่ะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราคนข้าวเบือเข้าแตกแล้ว เราก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยจ้า แล้วก็นำด้วยเกลือเนาะค่ะเนาะ เกลือใส่หลายส่ำใดก็อย่าใส่หลายเด้อ ใส่หลายเค็มเด้อจ้าเด้อ ค่ะ ก็ใส่พอดีพอดี จักหยุบมือหนึ่งน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราก็ตามลงไปน้ำปลาร้าเลยค่ะ ลงไปสองจ่องเนาะจ้าเนาะ เราก็คนๆๆๆ ให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ อันนี้น้องตั้นก็สิปรุงให้ได้รสชาติแบบพอดีก่อนนะคะเนาะ จั่งสิใส่ผัก เฮ็ดจั่งใดจั่งสิพอดี น้องตั้นก็ดมกลิ่นเอานี่ล่ะค่ะเนาะ คิดว่าเป็นกลิ่นติแบบนัวๆ แล้วเนาะค่ะเนาะ ได้นัวแล้วเราก็ใส่ผักหอมบั่วลงไปเลยจ้า ค่ะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วแต่ผู้มักใส่ผักหยังเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็มักหมกใส่ปีเนาะค่ะเนาะ ส่วนน้องตั้นเพิ่นมักใส่ผักชีกับผักหอมบั่วเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเรียบร้อย เราก็มาเริ่มหมกกันเลยจ้า หมกเขียดน้อยนี่ก็น้องตั้นก็หมกบ่งามปานใดดอกค่ะ ก็พอไปได้อยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ หมกเขียดน้อยค่ะ มื้อนี้มาซิมเบิ่งหมกเขียดน้อยนำน้องตั้นเด้อค่ะ เช้านี้ค่ะ หมกเขียดน้อยนะคะ นี่ค่ะ หมกแรกผ่านไป <laughs> ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อจ้าเด้อ เข้ามาชมคลิปให้น้องตั้นก่อนเด้อจ้าเด้อ ค่ะ น้องตั้นก็มีแต่คลิปบ้านๆ นี่แหละค่ะเนาะ คลิปการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน คลิปทำงอกทำงานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ หมกแรกผ่านไปสวยงามมากนะคะ เริ่มหมกที่สองกันเลยจ้า ค่ะ นี่ค่ะ ผักเราก็อย่าใส่หลายเด้อจ้าให้ใส่พอดีกับเขียดน้อยเนาะค่ะเนาะผัดสิว่าบ่แม่นหมกเขียดน้อยเดะสิว่าหมกผักเดะเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะหมกที่สองน้องตั้นค่ะหมกก็บ่งามปานใดดอกจ้างามบ่ฮึ FC ว่าน้องตั้นหมกเขียดงามบ่เนาะจ้ะเนาะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเด้อค่ะเข้ามาชมคลิปเป็นกำลังใจช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนานะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ